จากน้องผู้หญิงค่ะบอกว่าถ้าน้ำอสุจิเนี่ยมันตกเข้าไปในช่องคลอดของเราแล้วล้างออกทันทีเนี่ยจะท้องไหมคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
น่าจะมีอะไรกันแล้วก็รีบไปล้างออกส่วนล้างออกอย่างนี้จะท้องไหมคะคุณหมอ
การสวนล้างไม่ใช่วิธีคุมกำเนิดที่แนะนำค่ะ
อืม
การคุมกำเนิดที่แนะนำหมายว่าลดโอกาสท้องดีที่สุดคือไม่มีเซ็ก
อืม
ดีที่สุดของการคุมกำเนิดคือการไม่มีเพศสัมพันธ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการสอดใส่แปลว่ามีความเสี่ยงแล้วแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย วิธีป้องกันในเรื่องของการป้องกันไม่ให้มีการตั้งครรภ์ก็เลยของผู้ชายก็คือใส่ถุงยาง น้ำเชื้อมันจะได้ไม่เข้าไปเจอกับไข่ในช่องคลอดในมดลูก
อืม
ของคุณผู้หญิงก็จะมีตั้งแต่ใส่ห่วงคุมกำเนิด
ค่ะ
ทานยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด
ค่ะ
ฝังยาคุมกำเนิดนะคะ ก็จะมีวิธีหลากหลาย ก็ของทางผู้หญิงก็คือป้องกันไม่ให้ไข่ตก
อืม
ป้องกันไม่ให้ไอ้ตัวไข่มันไปฝังตัวที่ผนังมดลูกได้ ส่วนของคุณผู้ชายก็คือป้องกันไม่ให้น้ำเชื้อมันเข้าไปเจอกับไข่
ค่ะ
แล้วก็ช่วงขณะที่เรามีกิจกรรมเนี่ย จริงๆสารหล่อลื่นต่างๆที่มันหลั่งออกมาบางทีก็สามารถมีเชื้ออสุจิ เล็ดรอดหรือว่าปนเข้ามาได้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์แบบที่บอกว่าหลั่งข้างนอก
ค่ะ
หรือว่านับวันอะไรจิปาถะทั้งหลายเนี่ย เป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ไร้ประสิทธิภาพนะคะแทบจะไม่ได้ผลเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วรีบไปสวนล้างเนี่ยพี่ว่าไม่เซฟแล้วก็ไม่ชัวร์ควรจะทานยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินทันที
อืม ค่ะ
ภายใน 72 ชั่วโมงจะให้ดีที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่มันมีเชื้ออสุจิเข้าไปในช่องคลอดจะดีที่สุดค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะมี
สำหรับอืม ค่ะ
เพศสัมพันธ์สม่ำเสมอเรื่อยๆ สมมติเป็นคู่แต่งงานกันแล้วนะ แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์เนี่ย ก็ควรจะคุยกับ แฟนว่าจะใช้ถุงยาง จะกินยาคุม หรือจะฝังยาคุมอะไร ก็เลือกวิธีคุมกำเนิดที่เหมาะสม ถ้าไม่มั่นใจก็ไปปรึกษาเภสัชกร
อืม
หรือว่าคุณหมอใกล้บ้านได้จะได้ช่วยเลือกวิธีคุมกำเนิดที่เหมาะสมให้นะคะ จะได้มีกิจกรรมแล้วก็ไม่ท้องโดยที่เราไม่พร้อม
อืม
เพราะว่าการจะเลี้ยงเด็กขึ้นมาคนนึงเนี่ย หมอว่าเราจำเป็นจะต้องมีความพร้อมทั้งทางเศรษฐกิจ ทางจิตใจ แล้วก็ความพร้อมทั้งของที่บ้านด้วยว่าจะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมามีคุณภาพเนี่ยมันใช้หลายอย่างนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมาทำให้เกิดปัญหาในอนาคตค่ะ
อืม ค่ะฝากไปถึงน้องๆวัยรุ่นทุกคนด้วยนะคะ โดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องรู้จักที่จะป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนด้วยนะคะ ก็มีเซ็กอย่างรับผิดชอบหลังๆเนี่ยก็มีการรณรงค์ให้น้องๆเนี่ยฝังยาคุมด้วยบางที่เนี่ยฝังฟรีนะคะ ยังไงก็ ลองไปดูที่หน่วยงานที่เขาให้บริการด้านนี้อาจจะเป็นที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลอย่างนี้ก็ได้จริงๆหลายๆคนเขาก็บอกว่าครูที่ในโรงเรียนค่ะคุณหมอฟ้าก็สามารถให้คำแนะนำได้นะคะลองดูว่าห้องโฮมรูมหรือว่าคุณครูแผนกอะไรบ้างคุณครูฝ่ายพยาบาลหรือเปล่าหรือว่าฝ่าย
อืม
ไหนลองดูว่าโรงเรียนของน้องๆเนี่ยมีฝ่ายไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะลองปรึกษาคุณครูดูนะคะ
ค่ะ อืม